ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบทำให้ชาวเน็ตติดตามอย่างใกล้ชิดเมื่อเกิดเหตุการณ์ล่าสุดที่ทราย สก็อตน้องชายของพายสุนิษฐ์สามีของนักแสดงสาวมายด์ ลภัสลัลแท็กข้อความผ่าน IG Story ถึงมายด์ด้วยข้อความที่ทำให้หลายคนอยากรู้สุดๆว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นอยู่ และทำไมทรายถึงต้องแท็กข้อความถึงมายด์อย่างเป็นทางการนัก ทรายได้เขียนใน IG Story ของเขาว่าทรายพยายามนัดคุยหลายรอบแล้วอุเจมิลรบกวนตอบรับด้วยครับซึ่งข้อความนี้ทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าทรายต้องการพูดคุยเรื่องอะไรกับมายด์ และทำไมเขาถึงต้องแท็กข้อความผ่านช่องทางสาธารณะแทนที่จะติดต่อส่วนตัว แต่นี่คือจุดที่คนใช้เวลาพูดถึงมากที่สุดเพราะก่อนหน้านี้ไม่นานมานักมายด์และพายเพิ่งจัดพิธีมั่นกันไปในบรรยากาศอบอุ่นแต่สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกแปลกใจคือทราย สก็อตน้องชายของพายไม่ได้ปรากฏตัวในงานสำคัญนั้นแม้ว่าจะมีคนในครอบครัวมาก็ตามซึ่งสร้างคำถามว่าทำไมทรายจึงขาดงาน และว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาอยู่ในระดับไหน และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปหลังจากที่ทรายแท็กข้อความถึงมายด์ชาวเน็ตเริ่มวิเคราะห์และพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องว่าอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวหรือไม่หรือว่าทรายต้องการสื่อสารเรื่องอะไรบางอย่างที่สำคัญกับมายด์แต่จริงๆแล้วคำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เพราะทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่คุณคิดยังไงคุณเชื่อว่าทรายแท็กข้อความถึงมายด์เพื่ออะไรคุณคิดว่ามีปัญหาภายในครอบครัวหรือไม่หรือว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดของชาวเน็ตอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเพิ่มเติมนะครับ